สวัสดีครับกัปตันเอ็มฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะมาบอกถึงเทคนิคนะครับที่ทำให้วัวเป็นสัดได้เร็วนะครับผสมติดง่ายนะครับนะหลังวัวออกลูกไม่เกิน สาม เดือนสามารถที่กลับมาผสมได้ก็คือการเสริมพวกวิตามินและแร่ธาตุให้เขาทุกวันนะครับอ่าก็เป็นหนึ่งเทคนิคนะครับแล้วก็สองก็คือการลดความเครียดแบบนี้นะครับให้วัวมีความสุขนะครับสองอย่างที่เราทำตลอดนะครับนะ อ่าสำหรับอ่า premix หรือว่ามิกเซอร์ ที่เรามีนะครับก็ใช้ของมิกเซอร์คาวนะครับนะเป็นตัวนี้นะครับนะที่เราใช้ทุกวันนะครับเป็นสูตรที่เข้มข้นที่สุดนะครับนะก็คืออมี ขายอยู่ที่ในแฟนเพจกลับบ้านไปเลี้ยงวัวและแฟนเพจมิกเซอร์คาวเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ก็มีวิตามินที่เข้มข้นนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับแค่นี้ ผสมอาหารได้หนึ่งหนึ่งตันนะครับสูตรที่เข้มข้นและเห็นผลเร็วที่สุดตั้งแต่ที่ผมใช้มานะครับก็แนะนำว่าให้ใช้กินแค่วันละหนึ่งช้อนเท่านั้นนะครับนะปริมาณน้อยแต่เห็นผลเร็วนะครับเข้มข้นสูงต้องตัวนี้นะครับมิกเซอร์คาว premix วัวนะครับการวิธีการใช้ก็ หนึ่ง มิกเซอร์คาวหนึ่งช้อนผสมกับรำหรือว่าหัวอาหารหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะครับให้กินทุกวันรับรองว่าวัวที่ไม่เป็นสัดว่าจะเป็นวัวแม่สาวที่ สองปีแล้วนะครับมันไม่ไม่เป็นสัดนะครับหรือว่าวัวที่หลังจากออกลูกอยากให้เป็นสัดเร็วนะครับก็แนะนำตัวนี้นะครับหรือว่าวัวที่ออกลูกแล้วนะครับเจ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วนะครับลูกจนโตแล้วยังไม่เป็นสัดยังไม่มาผสมได้ก็แนะนำให้กินตัวนี้นะครับ ทุกวันนะรับประกันเห็นผลนะครับภายในสามสัปดาห์แน่นอนนะครับเราใช้เองเห็นผล ชัดเจนนะครับเราถึงกล้ามาบอกต่อนะครับกัปตันเอ็มนะครับการันตีว่านี้ช่วยพ่อมีน้องคนเลี้ยงวัวได้แน่นอนครับผมก็วันนี้ก็ใครที่สนใจก็ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับหนึ่งถุงใช้ได้ตั้งสองเดือนนะครับต่อวัวหนึ่งตัวนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะครับการันตีด้วยคุณภาพของเรานะครับมีเสื้อขาวนะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ